5 นาทีสุดท้ายของมาดามฟิน หมดบริษัทย้ำคำว่าหมดบริษัทนะคะบูมขอจับเวลา 5 นาทีสุดท้ายสำหรับการกดตะกร้าค่ะ เอาง่ายๆค่ะไม่ต้องรีวิวค่ะแค่แม่อ้ำยิ้มอย่างเดียวพอค่ะแม่
โอเค
อ่ะ อ้าว
เฮ้ยอยากเป็นพี่อ้ำมา
โอ้77 ล้านบาทแล้วค่ะ
ตื่นเต้นไหมครับ
ตะกร้าไหนเหลือใช้คำว่ากดเลยนะคะไม่ต้องรอนะคะเพราะว่าถ้าหมดแล้วคือหมดบริษัทจริงๆค่ะ
สุดยอดครับสุดยอดขอบคุณทีมมาดามฟินมากครับ
สุดยอดนะคะขอบคุณทีมมาดามฟินมากๆเลยขอบคุณแม่ทรายค่ะ
คือต้องบอกว่ามาดามฟินอ่ะเขาทำการตลาดแล้วก็เป็นชื่อที่รู้จักกันมานานแล้วครับอย่างที่บอกว่าผมเกิดมาก็รู้จักแล้วนะครับมาดามฟินแล้ววันนี้ขอบคุณ ครับขอบคุณมากที่มาจัดโปรพิเศษให้ในไลฟ์เราครับ
แล้ว คือ ครอบครัวพวกเราไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าตายายยูจินจาย่าหรือว่ายูเจอนะคะ
เดี๋ยว ออยมองอยู่
พูดเลยว่าพวกเราแบบต้มกินทุกวันเลยนะคะ
ตัวครับ หมายถึง
อะไรคะ
ไข่ต้มครับ
ตอนนี้ไปที่78 ล้านแล้วนะคะ
โอ้ ยไม่ใช่แค่1 ล้านนะครับตอนนี้1,100,000 คนดูครับ
1,100,000 คนดูค่ะ
มาสร้างสถิติขึ้นไปเรื่อยๆครับทุกคน
ตายแล้วอะไรวะ
ไม่รู้เมื่อไหร่จะล้มได้ครับ1,100,000 คนดูอ่ะ
5 นาทีนี้เรามาดูว่ามาดามฟินจะปิดยอดของพี่อ้ำแบรนด์แรกวันนี้ได้กี่ล้าน
ครับ
นะคะ
80 ล้านถึงไหมครับมีของถึงไหมครับตอนนี้
ไม่มีครับ
พี่อ้ำคะโรงงานอ่ะเขาสามารถผลิตสินค้าให้พี่อ้ำภายในแค่
พี่ชายขาทำตอนนี้เลยครับ ผลิตตอนนี้เลยพี่ชาย
1 เดือนเองเพราะฉะนั้นพี่อ้ำจอง
บอกน้องๆขับรถ
แป้งกับกันแดด
คิว ทำสินค้าตัวเองมาขายกับหนูอีกสักหน่อยนะคะทำเองคนเดียวไปเลยค่ะ
เอาขึ้นเลยเอากันขึ้นแล้วขึ้นแล้วแป้งกับกันแดด
วันปิดหมดเลยค่ะ
ทุกคนตอนนี้เหลือแป้งกันแดดนะคะกดได้แค่นี้จริงๆค่ะหมดแล้วทุกอย่างเกลี้ยงแล้ว
นี่เหรอคะ
หมดแล้วค่ะเหลือแต่
นะคะแป้งกับกันแดดบูมเนี่ยไม่หมด
อันไหนแม่
แล้วบล็อกเขียวด้วยค่ะบล็อกเขียวบล็อกสีเขียวพี่อันนี้ใช่ไหมคะ
แล้วกันแดดอยู่ไหนอะแม่
ยังมีอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้ยังมี
อันนี้ยังมีครับ
อันนี้ยัง
หมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ
หมดแล้วอ่ะ
ผมบอกแล้ว
แล้วบล็อกม่วงล่ะคะ
พร้อมซื้อมากตอนนี้นะคน
เราต้องขายเสื้อผ้ากันแล้ว
อันนี้หมดยังคะ อันนี้หมดยังคะ
เหลือแป้งกับกันแดด
อ่ะแป้ง อันนี้เหรอจ๊ะ
เจ้าแม่โซเอาของเมืองไทยนะครับตอนนี้
เอาออก
จะไม่โซเอาจะไม่
เจ้าแม่โซเอา
มีไม่มี
ฉายาดีมากเลย
แป้งกันแดด
หมดทุกอย่าง
ค่ะพี่
เจ้าแม่
ทุกคน
แล้วจ้ะ
โซเอาครับพี่อ้ำ
เหลือแป้งกันแดดนะคะกดได้นะคะแป้งกันแดดยังกดได้ค่ะวันนี้
ทุกคนจ๋าอีก
ค่ะ
2 นาที 40 วินาทีจ้า ทุกคนตะกร้าตอนนี้เหลืออะไรบอกเลยนะคะว่ามาดามฟินไม่เคยจัดโปรโมชั่นนี้
ใช่ค่ะ
กดไปก่อน แล้วค่อยไปศึกษาวิธีการใช้เอาค่ะ กดไปก่อนนะกดไปก่อน
ทุกคนวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะทรายกับมาดามฟินแล้วก็พี่อ้ำนะคะขอบคุณทุกคนมากเลยที่แบบ
ขอบคุณครับพี่สาย
ยังค่ะขอบคุณก่อนตื่น
ยัง
อ๋อโอเค
เต้นไง เดี๋ยวช่วยพี่อ้ำขายไฟเบอร์ต่อค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ชายนะ
เย้
ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากชอบมาก
พี่เอยอดเลยพี่ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วนี่
ไม่เร็วไม่เร็ว
ไม่เร็ว
เมื่อวานอ่ะเราซื้อ ambulance ไป2 คันวันนี้ขอซื้อ ambulance เพิ่มอีก3 คันนะคะ
เฮ้
ขอบคุณบารมีพี่อ้ำที่ทำให้ซื้อ ambulance ช่วยเหลือคนอีก3 คันตอนนี้เรารวมเป็น 5 คัน
น้องเจนนี่
ครับ
เดี๋ยวพี่สายช่วยคันหนึ่งค่ะ
ว้าว สาธ
ร่วมบุญด้วยกันค่ะร่วมบุญด้วยกัน
ุ
ขอบคุณครับสาธุครับพี่
พี่อ้ำร่วมบุญกันค่ะ
สาธุค่ะสาธุค่ะ
เกิดมาชาติหน้าจะได้เจอกันอีกครับ
หรือว่าเราจะซื้ออะไรให้คนดูซื้อบ้าน100 ล้านอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ตื่นเต้นเลยโอ้ย
ซื้อให้พี่สายก่อนบ้าน100 ล้าน
อุ้ยจะ80 ล้านแล้วครับตอนนี้
80 ล้านค่ะ
ไม่โดนไม่โดน
โดนไหมครับไม่โดนไหมครับ
ไม่โดนค่ะไม่โดนค่ะดื่มน้ำไหมคะ
อุ้ยเดี๋ยวไฟเบอร์ขึ้นตัว100 ล้านแน่นอนเลย
ไม่เอานำ
เตรียมของเลยนะ พี่เอนะ
ตอนนี้กี่นาทีแล้วครับ
มายงชิดมีไหมครับพี่มายงชิด
ตอนนี้อีก1 นาที
1 นาทีสุดท้ายนะคะของมาดามฟินนะคะ 1นาทีสุดท้ายของมาดามฟินค่ะ
10 วิค่ะอีก1 นาทีสุดท้ายนะคะ กดไปก่อนค่ะเชื่อบูมนะคะกดไปก่อนค่ะ
ตอนนี้มีอะไรกดไปก่อนนะคะ
คุ้มค่ะคุ้มแน่นอนแล้วก็วิธีการใช้ค่อยไปหาวิธีการใช้เอาทีหลัง
ใช่ค่ะ
นะคะกดไปก่อนค่ะ
ขอบคุณมาดามฟินมากวันนี้ให้เราได้
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
มาเจอกันนะครับพี่ขอบมากเลย
ขอบคุณค่ะดีใจที่ได้เจอนะคะ
โอ้ย
แล้วก็ได้สร้างบริษัทนะครับ
ใช่
ตอนนี้
และเขาดาว1นาทีสุด
ใช่ค่ะ
40 วิสุดท้ายกับมาดามฟินค่ะ โอ้ my god
รีบกดนะครับยังมีตะกร้าไหนนะครับใครอยาก support นะครับพวกเรานะครับจิ้มตะกร้าตอนนี้นะครับยังมีตะกร้าไหนเหลืออยู่ลองเลือกดูนะครับชอบตัวไหนก็
ใช่ค่ะ
จิ้มตะกร้านั้นนะครับผมบอกเลยว่าน้ำหอมมาดามฟินหอมทุกขวดหอมทุกหยดนะครับ
ค่ะ
ขายดีมากๆครับพี่ขายไปกี่ล้านขวดแล้วโอ้โหแบบ
โอ้
12 ปีแล้วค่ะมาดามฟิน 12 ปีแล้วค่ะ
ยาวนานมากๆใช่ครับ 12 ปีครับ
ขอบคุณลูกค้าทุกคนมากเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เก่งครับคือการที่ว่าสินค้าที่จะขึ้นแล้วขายได้ขนาดนี้นะครับมันรวมไปด้วยองค์ประกอบหลายอย่างนะครับไม่ใช่แค่แบบว่าเพราะว่าไลน์นี้หรือว่าอะไรนะมันต้องแบบการทำการตลาดของแบรนด์นะครับแบรนด์ตัวเองที่รู้จักแล้วก็ราคาที่คุ้มให้ลูกค้าพอใจที่จะซื้อด้วยครับ
หนึ่งเอาหมดเวลาค่ะ
งั้น เดี๋ยวเรามาคิดไปพร้อมกันเลยนะคะเพราะเราต้องเรียวนิดนึงค่ะ
เรามาคิดไปพร้อมกัน
คิดค่าเสียหายครับ
ของพี่การอาจจะเป็นบวกยอดออเดอร์ของเราจะเป็นบวกยอดพี่ชาย
อุ้ยตื่นเต้นหน่อยจะกี่บ้านเนี่ย
หนูจะไม่เอาตะกร้าลงเพื่อ offer พี่สายนะคะก็คือในระหว่างที่เราบวกยอดเนี่ยยอดที่ทั้งที่เหลือทั้งหมดหลังจากนี้ก็เป็นของพี่สายได้หมดเลยโอเคมา
อ่ะขอบคุณค่ะ
เริ่มนะคะพี่กันยอดออเดอร์นะ
ลุ้นมาก
8,500 ออเดอร์
ที่หนูตั้งกับพี่อ้ำไว้หนูขอพี่อ้ำไว้30
คิดว่าจะหมดไหม
ล้านที่คุยกับพี่อ้ำไว้บอกพี่อ้ำวันนี้หนูขอแบบ30
ไปตั้งแต่ 2 นาทีแรกครับ
3,000 ออเดอร์ เดี๋ยว ตัวสับพังค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
เดี๋ยว
ขอบคุณพี่อ้ำมาก
รักพี่อ้ำรักพี่อ้ำตอนนี้คอมเมนต์รักพี่อ้ำรักพี่อ้ำใช่ครับผมก็รักครับ
มาช่องอะไรจะ 4,000 ออเดอร์ค่ะ
รอลุ้นยอดนะครับว่า จะทำยอดไปเท่าไหร่นะครับมาดามฟิน
5,000 ออโอ้ย
5,000
หนึ่ง
ตื่นเต้นกันใหญ่เลย
เอาใหม่ได้ไหมคะพี่อย่าเพิ่งเล่นตะกร้าออกนะคะ
ใช่
เอาใหม่เอาใหม่
เเขากำลังสรุปยอดเรียนตื่นเต้น
ใหม่นะคะ เอาใหม่
เอาใหม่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 9,000
ไหน
ออเดอร์
9,000 ออเดอร์ค่ะ
4,000 ออเดอร์
4,000 ออเดอร์ค่ะ
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
บุ๋มก็จะได้มีตังค์ไปซื้ออาหารมา
ใช่ ไม่หัวอกเดียวกันนั่งคุยกันเรื่องหมา นั่งคุยกันเรื่องหมาสามคน
5,000 ออเดอร์
โอ้สาธุ
เอามาจากวัด
ดีมากครับ
ที่คุยกัน
700 ออเดอร์
สามคน
700 ออเดอร์ค่ะ
ผมขอเข้าแกงด้วยนะ
2,000 ออเดอร์
ไปหาหมาแถวข้างทางมาเลี้ยงดีกว่า ผมรู้สึกว่า
300 ออเดอร์
300 ออเดอร์จ้ะ
ให้อาหารแต่ว่าผมมีอาหารหมาไว้หลังรถตลอดเวลาที่
5,000 ออเดอร์
5,000 ออเดอร์จ้ะ
7,000 ออเดอร์
7,000 ออเดอร์จ้ะ
คนลุกคนลุกคนลุกคนพอง
พี่มดโทรมาก่อนที่จะไลฟ์
เมื่อกี้กี่พันออเดอร์นะ
7,000ค่ะ
วันนี้ขอให้แบบให้อ้ำสร้างประวัติศาสตร์
จริงๆครับ
ใช่
สร้างทั้งยอดและคนทั้งยอดขายแล้วก็ยอดคนดูเลยครับ
ไม่คิดเลยอ่ะ
ทะลุทะลวง
ตอนนี้เรากำลังคิดยอดสดๆกันอยู่นะจ๊ะทุกคน
เมื่อกี้กี่ออเดอร์กัน
7,000จ้ะ
7,000มาจากอะไรนะก่อนหน้า 7,000มีอะไร
5,000จ้ะ
โอ้โหมันไปไวจนแบบ โอเค
ตอนนี้ยอดมันไหลเรื่อยๆเรื่อย
7,000มาจาก ชิบหายแล้วโอเค
ๆพี่อ้ำบอกว่าออกที่เสร็จแล้วโทรมา
ออเดอร์จ้ะ
นอนรอได้ไหม
เมื่อยไหมครับ
7,000 ออเดอร์
7,000 ออเดอร์จ้ะ
มา
50,000 ออเดอร์
50,000 ออเดอร์จ้ะ
50,000แล้วพี่ชาย
แล้วก็ 10,000 ออเดอร์ค่ะ
60,000แล้ว
ออเดอร์จ้ะ
เดี๋ยวเอาอ่ะค่ะ
แค่นี้นะคะ กด
60,000แล้ว
เท่ากับ
กดเท่ากับก่อนแล้วแจ้งพร้อมกันค่ะอย่าเพิ่งให้แม่เห็น
โอ้โห
ว่าค่ะ
ได้ทั้งหมดนะคะ
ได้ทั้งหมดคือ
108,000 ออเดอร์
จำนวนเงิน
จำนวนเงิน60 ล้านบาท
60 ล้านบาทค่ะ60 ล้านบาทกับมาดามฟินค่ะ60 ล้านบาทค่ะสุดยอดค่ะ
ขออนุญาตนะคะพี่ชาย
พี่สาย
ค่าคอม
ค่าคอมค่าคอมเจนนี่ค่ะค่าคอมเจนนี่
ค่าคอมเจนนี่108,000นะคะ
ตอนข่าวร้ายครับ
ตอนนี้มันไหลไป120,000แล้วแต่หนูคิดเท่าเดิม
นะคะ
คูณ50,000ไม่ลดนะคะพี่อา พวกเราได้ค่าคอมทั้งหมด5,400,000 บาท
แล้วก็ยอดนี้นะเราจะเอาไปซื้อรถ ambulance
3 คัน
3 คัน
เย้
พวกเราสอง
เย้โอ้ยสาธุสาธุสาธุ
อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ
ค่ะหมดบริษัทค่ะมาดามฟินหมดบริษัทค่ะ